หนูมีความจริงจะบอกครูค่ะ ว่าที่จริงแล้ว คนที่ทำหนูท้องไม่ใช่คุณธีรัตน์แต่เป็นไอ้ชั่วสิวะ มันข่มขืนหนูในรถ หนูขอโทษที่หนูโกหกครูและทุกคน
ครูคะ
ค่ะ
ครูลองอ่านดูสิคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความจริงทั้งหมด เรื่องมันคงจะยุ่งไม่น้อยเลยนะคะ
ครูเชื่อแกเหรอคะ
ดิฉันเคยเชื่อแกมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ก็พลาดไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ดิฉันจะขอเก็บไว้พิจารณาสักพักหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเรื่องที่แกเล่ามาทั้งหมดเป็นความจริง ดิฉันจะขอต่อสู้เพื่อแกค่ะ เพื่อให้แกได้รับความยุติธรรมทุกวิถีทาง
คงจะยากหน่อยนะคะ เขาไม่ใช่คนโสด แล้วก็เป็นคนสำคัญคนหนึ่งของรัฐบุรี ถ้าเขาไม่ยอมรับ ก็คงจะเสียชื่อ นอกจากว่า เราจะหาพยานหลักฐาน จนเขาเลี่ยงไม่ได้ มาขู่ให้เขายอมรับ